พริ้วน้องหมิวเขมจิราครับ นางเอกไมค์ทองคำ8ครับเชิญรับชมครับท่านมิรักแฟนผู้ชม
โอ้ โน โนโอ้โน โน โน
บทบาทการแสดงของน้องหมิวเขมจิราครับ
โอ้ โน โน โอ้โน โน โน เอ้ย สวัสดี ท่านผู้ชม ที่ความนิยมยกย่อง มาฟังสำเนียงเสียงร้องและมานั่งมองไกลๆขอขอบคุณเจ้าภาพทั้งแฟนคลับที่มา ช่วยกันเชียร์เขมจิราด้วยความเมตตารักใคร มิวยังไม่เด่นไม่ดัง ชีวิตก็ยังยากจน ถึง ลำบากก็ไม่เคยบ่นมิวก็ทนไม่ได้ ขอมีเพียงคนชอบคอยล้อมรอบเคียงข้าง รักไม่จืดไม่จางและคิดหา หากไปไหน มาร่วมสนุกหาเฮ มาชมลิเกร่วมกัน ไม่ลืมมาลายรางวัลต่างก็พากันมอบให้
น้องกระต่ายหวานครับ
ขอมีเพียงคนชอบคอยล้อมรอบเคียงข้าง ว่ารักไม่จืดไม่จางและคิดหาหากไปไหน ขอให้ทุกคนโชคดี ที่มั่งมีเงินล้าน ให้มีรถหลายคันให้มีบ้านหลังใหญ่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับรางวัลนะคะ วันนี้ หมิวได้มาแสดงที่นี่นะคะ ไม่มีสิ่งใดจะตอบแทนนอกจากเสียงร้องแล้วก็คำอวยพร สาธุกันดังๆนะคะ จะได้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ขอบคุณนะคะ
สาธุจ้า สาธุสาธุ
แย่งรางวัลที่หนึ่งกันเลย
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอให้ทุกคนโชคดี ที่มั่งมีเงินล้านที่มีรถหลายคันให้มี บ้านหลังใหญ่ ขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกให้พ้นจากโลกโควิด ที่ผ่านพ้นมลพิษอย่าได้คิดเข้าใกล้ อย่าลืมเขมจิรา ยังคอยตามมาเป็นแรงใจ โอ้ โน โนโอ้โนโน ขอกราบเลยเอ้ยเอ้ย ขอบคุณค่ะ